นี่คือในบริบท ของสมเกียรติอ่อนวิมล สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพทาง YouTube เท่านั้นนะครับรายการนี้ชื่อรายการ ในบริบทหรือจะใช้ภาษาอังกฤษ ก็ได้ว่า in context หมายความว่า จะพูดอะไรในเรื่องอะไรที่จะพูดถึงเนี้ย ให้มันอยู่ในบริบทคือให้มันเป็นภาพกว้างให้เห็นรอบทิศจะได้เข้าใจไม่ใช่หยิบเฉพาะบางประโยคบางเรื่องเล็กๆในเรื่องใหญ่ทั้งหมดมาพูด อย่างนั้นจะเข้าใจไม่ถูกต้องตามความหมายที่แท้จริงนะจึงตั้งชื่อว่าในบริบทซึ่งส่วนใหญ่ผมก็จะ หยิบยกประเด็นต่างๆในโลกนี้ รวมทั้งในประเทศไทย ขึ้นมาแล้วพยายามจะหาความรู้อธิบายมาเสริมว่าภาพกว้างของมันเป็นอย่างไรส่วนใหญ่ก็จะต้องอ้างอิงหนังสือนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วได้พูดถึงหนังสือ แนะนำตัวอย่างไร จะได้เป็นสวนะครับหนังสือที่พิมพ์โดยอดีตสมาชิก วุฒิสภา เจิมศักดิ์ปิ่นทอง ซึ่งได้รับเลือกตั้งมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาในปี 2543 รุ่นเดียวกับผมนะครับอาจารย์เจิมศักดิ์ก็เป็นสมาชิกวุฒิสภา เมื่อตอนนั้นก็เป็นสวกรุงเทพมหานคร การเป็นสมาชิกวุฒิสภาก็มาจากจังหวัดต่างๆนะครับแล้วแต่ว่าสัดส่วนจำนวนประชากรและจำนวนสว แต่ว่าปี 2543 เนี่ยถือได้ว่าเป็น ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของไทยที่ มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา มาจากประชาชนโดยตรงโดยรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน 2540 แล้วพอปี 43 ก็มีการเลือกตั้งสวโดยตรง พวกเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ได้รับประสบการณ์ แล้วก็เขียนหนังสือกันขึ้นมาเล่มเล็กๆนะครับ โดยสว 4 คน พลตำรวจเอกประทินสันติประภพสวกรุงเทพ ดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทองกรุงเทพ คุณเตือนใจกุญชรณอยุธยาดีเทศเชียงรายแล้วก็ผมสมเกียรติอ่อนวิมล สุพรรณบุรี สัปดาห์ที่แล้วผมพูดถึง ตอน ส่วนต้นของบทความที่ผมเขียนนะครับ เกี่ยวกับการเป็นสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสุพรรณบุรีไปได้ ครึ่งตอน วันนี้ก็จะขอ อ่านต่อส่วนที่เหลือ นี้ก็จะ ลงมาถึงเรื่องที่คุณบรรหารศิลปอาชา อดีตนายกรัฐมนตรีนะ แล้วก็ถือว่าเป็นผู้ดูแลจังหวัดสุพรรณบุรีในด้านการเมืองมาโดยตลอด ท่านก็คิดว่า ใครจะเป็นสวสุพรรณบุรีเนี่ย ต้องคุยกับท่านก่อน แต่ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยได้บัญญัติไว้ว่าห้ามมิให้ ผู้สมัครหรือว่าผู้ที่จะเป็นสวหรือเป็นสวแล้วนะ มามีส่วนเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองพูดง่ายๆคือสวต้องเป็นอิสระ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมืองแต่อย่างไรก็ตาม คราวที่แล้วผมเล่าโดยการอ่านบทความที่ผมเขียนนะครับในหนังสือเล่มนี้ ว่า คุณบรรหารก็มีความเห็นว่า มันก็จริงอยู่รัฐธรรมนูญห้ามแต่ว่านักการเมืองทุกจังหวัดเนี่ยเขาก็อยาก ได้สวอยู่ในกลุ่มของตัวเองหรือสังกัดตัวเองเขาจึงจัดการให้มีการ ลงคะแนนให้กับสวที่เป็นมิตรกับนักการเมืองหรือที่เขาจัดตั้งประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็จะอ่านต่อนะครับ ผมเป็นสวสุพรรณบุรีในที่สุดนะฮะแต่ว่าวันนี้เขียนย้อนหลัง วันหนึ่ง คุณบรรหารศิลปอาชา ผู้วางโครงสร้างพื้นฐาน ทางการเมืองของจังหวัดสุพรรณบุรี ให้มีรากฐานมั่นคง ฝากให้เพื่อนผมโทรศัพท์เรียกให้ไปหา เพื่อที่ จะสอบถามเรื่องที่ได้ข่าวว่าผมจะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสุพรรณบุรี ผมบ่ายเบี่ยง ไม่ยอมไปพบอยู่นานหลายวัน จนเพื่อนขอร้องอย่างโอดครวญว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา ส่วนเพื่อนผมก็เป็นหัวคะแนนของท่านอยู่นะครับตอนที่ถ้ามีการเลือกตั้งสสเพื่อนผมก็จะเป็นหัวคะแนนให้ ก็เลย ขอให้ผมไปพบคุณบรรหารเพื่อนบอกว่า ไปคุยกับน้าแกซะหน่อยจะได้สบายใจกันทุกฝ่ายเพื่อนว่าอย่างนั้นนะครับ เอาน้าเรียกเราก็ไป ภาพประกอบนี่จะเป็นภาพที่ชาวบ้านให้กำลังใจตอนผมไป แนะนำตัวตามอำเภอต่างๆเขาไม่เรียกหาเสียงนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยไว้เล่าอีกทีเพราะว่าการสมัครสวยัง เดี๋ยวเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ เพื่อนบอกว่าไปคุยกับน้าแกซะหน่อยจะได้สบายใจกันทุกฝ่าย เนื่องจากผมทราบมาว่าที่สุพรรณบุรีนี้ ใครจะลงสมัครสวจะต้องไปหาคุณบรรหารเพื่อตกลงลู่ทางกันเสียก่อน เพราะคุณบรรหารเป็นเสมือนเจ้าถิ่น เจ้าที่เจ้าทางไปขอความสนับสนุนจากแกให้ได้ก่อน แล้วทุกอย่างจะราบรื่น ถ้าหากว่าน้า คือที่สุพรรณเนี่ยเขาเรียกคุณบรรหารศิลปอาชา ง่ายๆว่าน้านะครับ ถ้าหากว่าน้าแกไม่เอาด้วยก็ไม่มีทางได้ จะไปสมัครให้เสียเวลาเสียเงินเสียทองเลย เพื่อนก็ว่างั้นนะครับ <laughs> คะแนนทุกคะแนนในสุพรรณบุรีเป็นของพรรคชาติไทยสั่งได้กำหนดได้โดยไม่ต้องซื้อ อีกต่อไป ก็เหมือนสมัยผมแอบถ่ายภาพข่าวออกอากาศที่ช่อง9แล้ว คนสุพรรณเดี๋ยวนี้ให้ข้าวกินมื้อหนึ่งแถมถนนลาดยางอีกสายเดียวผ่านหน้าบ้าน ข้าวในนาจะราคาตกต่ำแค่ไหนก็ยอมคุณบรรหารหมด คนอย่างผมจะเอาอะไรไปสู้ อันนี้ผมเขียนประชดไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับ หวังว่าคุณบรรหารไม่ได้อ่านตอนนี้คงไม่ได้มีโอกาสอ่านนะถ้าอ่านก็คงโกรธนะ <laughs> ครับ เมื่อทนการขอร้องจากเพื่อนบ่อยๆไม่ไหว ผมก็ต้องคิดหนักว่าควรจะไปหาน้าบรรหารแกดีหรือไม่เพราะผมเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญมาก่อน แล้วก็เป็นในนามจังหวัดสุพรรณบุรีซะด้วย รัฐธรรมนูญที่ผมและพวกเรา ช่วยกันเขียน 99 คนกับประชาชนทั้งประเทศนะเขียนไว้ในปี 2540 บอกไว้ว่า สมาชิกวุฒิสภาจะต้องเป็นอิสระทางการเมืองไม่สังกัดพรรคการเมืองต้องไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมือง หากใครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองก็ต้องลาออกให้ตัวไกลใจห่างพรรคการเมืองอย่างน้อย1ปีจึงจะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้ ผมร่างรัฐธรรมนูญมากับมือจะเข้าไปหาคุณบรรหารก่อนการเลือกตั้งสวได้อย่างไร เดี๋ยวใครรู้เห็นเข้าจะเป็นที่ครหานินทาได้ หรือหากคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัด คือจังหวัดสุพรรณบุรีของผมเนี่ยทราบเข้า จะเข้าใจผิดว่าผมมีอะไรเกี่ยวโยงในทางไม่ชอบด้วยกฎหมายเลือกตั้งก็เป็นได้ แต่ด้วยความเกรงใจและอยากจะรู้หัวใจประชาธิปไตยของคุณบรรหารศิลปอาชาที่แท้จริงว่าทำด้วยอะไรอย่างไร ปฏิรูปแล้วหรือยังหรือว่าปฏิรูปได้หรือไม่ ในที่สุดผมก็ตกลงไปพบคุณบรรหารในห้องทำงานของท่านที่บริษัทของท่านที่บางขุนพรหม2 ต่อ 2 ตัวต่อตัว มีเลขานุการส่วนตัวของท่านเท่านั้นที่รู้ว่าผมเข้าไปพบอย่างเงียบๆแต่เธอก็คงไม่รู้ว่าผมคุยอะไรกับคุณบรรหาร อันที่จริงเลขานุการของคุณบรรหารคนนี้เคยนัดหมายให้ผมได้เข้าพบพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะทางการเมืองกันหลายครั้งที่บ้านซอย 55 ถนนจรัญสนิทวงศ์ของท่าน สมัยที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ช่วงที่ผมช่วยงานช่อง 11 ยุครัฐมนตรีปิยณัฐ วัชราภรณ์คุมกรมประชาสัมพันธ์ ครั้งนั้นผมรู้จักคุณบรรหารมากพอที่จะกล้าคุยกับท่านตรงๆหลายเรื่อง และหวังว่าคุณบรรหารจะรู้จักผมดีพอที่จะพูดอะไรกับผมตรงๆมากนักไม่ได้ แต่คุณบรรหารก็พูดอะไรอะไรกับผมตรงๆนะ เปิดใจทุกเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาในจังหวัดสุพรรณบุรี ผมคุยกับคุณบรรหารนาน ประมาณครึ่งชั่วโมง กลับออกมาด้วยความมั่นใจว่า หัวใจคุณบรรหารทำด้วยเลือดเนื้อของนักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ใครในเวทีการเมือง โดยเฉพาะสุพรรณบุรี คุณบรรหารยังไม่พร้อมที่จะปฏิรูปการเมืองตามรัฐธรรมนูญทั้งหมด และคุณบรรหารคงปฏิรูปตัวเองให้เป็นนักการเมืองตามรัฐธรรมนูญที่คุณบรรหารกับอาจารย์ชุมพลศิลปอาชาน้องชายช่วยกันจัดการให้เกิดขึ้นโดยด่วนโดยเร็วไม่ได้ น่าเสียดายความเป็นคนสุพรรณและความเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของคุณบรรหารเป็นที่ยิ่ง ผมคิดในใจ คุณบรรหารแนะผมว่า สมเกียรติไม่ควรมาสมัครสวสุพรรณบุรีเลยเพราะคุณบรรหารไม่สามารถจะช่วยจัดการหาคะแนนให้ผมได้ คุณบรรหารมีผู้สมัครในสังกัด แผนที่อิทธิพลทางการเมืองของท่านแบ่งเขตไว้เรียบร้อยแล้ว3เขต หากผมลงสมัครท่านก็จะไม่ช่วย แต่หากไม่ลงสมัครท่านก็แนะว่ามีงานดีๆที่ผมอาจจะอยากทำและท่านอาจจะช่วยผลักดันหรือสนับสนุนให้ผมได้งานดีๆดังกล่าวนั้นได้ คุณบรรหารก็เป็นคนดีอย่างนี้แหละครับ หากจะยอมร่วมมือเป็นพวกด้วยก็จะมีบำเหน็จรางวัลให้ แม้ผมจะทำหน้าที่เป็นเสียงที่ติดตามวิพากษ์วิเคราะห์และต่อว่าเสียดสีคุณบรรหารมาตลอดชีวิตการเป็นสื่อมวลชนของผมจนเป็น ที่น่ารำคาญเหมือนเหลือบไรยุงเลือดลิ้นที่คอยตอมอาชาสีหมอกแห่งเมืองสุพรรณบุรีอยู่เป็นนิจอันนี้เป็นสำนวนของผมนะครับขออภัยเป็นสำนวนวรรณกรรมเก่าเชิงเสียดสีไม่รู้จะเป็นอารมณ์ขันได้แค่ไหนนะครับอย่างไรก็ตามคุณบรรหารก็แสดงแต่เพียงอาการรำคาญเบื่อหน่ายหงุดหงิดต่อการที่ผมไม่ยอมเข้าร่วมเป็นพวกกับท่านเลย คุณบรรหารเคยชวนผมเข้าสมัครเป็นสมาชิกพรรคชาติไทยเพื่อลงสมัครสสระบบบัญชีรายชื่อ ผมก็ปฏิเสธ ผมเพียงขอโอกาส ในการ ที่จะได้ให้คำแนะนำ ว่าคุณบรรหารควรเป็นนายกรัฐมนตรีแบบใดจึงจะดีสำหรับประเทศชาติ และเป็นที่พอใจของผม เท่านั้นเองครับนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้เลขานุการส่วนตัวของคุณบรรหารเนี่ยต้องนัดหมายให้ผมได้ไปพูดคุยกับคุณบรรหารที่บ้านหลายครั้งตอนที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี เรื่องนี้เล่าให้ฟัง เงียบๆที่นี่นะครับอย่าไปบอกใครครับ อาจจะอยู่ในหนังสือแต่หนังสือที่ว่านี้ไม่ค่อยมีคน ได้ไปซื้อที่ไหนครับ ป่านนี้ก็คงจะไม่มีขายแล้ว ผมเคยแนะนำคุณบรรหารแนะนำคุณหญิงแจ่มใสและคุณกัญจนาลูกสาวคนโปรดของท่านว่า ควรจะลดขนาดป้ายแสดงความเป็นผู้บริจาคเงินหรือวิ่งเต้นจัดหางบประมาณสร้างอาคารสถานที่หรือรั้วอาคารสถานที่ต่างๆในจังหวัดสุพรรณบุรีให้เล็กลง เพราะมันเป็นป้ายดูใหญ่น่าเกลียดไม่มีรสนิยม เป็นป้ายเป็นจำนวนมากนะครับที่ขอบคุณคุณบรรหารมากมายจน น่าขายหน้าทั้งนั้น <laughs> ทั้งๆที่คุณบรรหารไม่ได้บริจาคอะไรนอกจากจะวิ่งเต้นแปรยติหรือจัดหางบประมาณแผ่นดินมาให้ตามหน้าที่สสที่ทำกันเป็นการหาเสียงโดยปกติเท่านั้นบางทีก็อาจจะบริจาคในนามมูลนิธิบรรหารแจ่มใสบ้างแต่ไม่ใช่ทั้งหมด แต่ได้ป้ายขนาดใหญ่ผมก็เลยแนะนำคุณบรรหารและครอบครัวไปว่าน่าจะทำป้ายเล็กๆไม่ได้บอกว่าห้ามทำป้ายทำป้ายเล็กๆแบบ ฝรั่งทำอ่ะ เท่ๆสวยๆราคาแพงแต่เล็กๆเป็นป้ายโลหะทองเหลืองอลูมิเนียมหล่ออะไรก็ได้ตัวหนังสือจะสวยเล็กๆแต่ว่า ดูไกลๆมองไม่เห็นนะครับต้องเข้าไปใกล้ๆอันนั้นเท่มากสำหรับ พวกอเมริกาเขาทำป้ายกันนะผมก็แนะนำไปแต่ว่า ไม่เป็นผลแล้วครับนะ บางป้ายนะก็เพียงบริจาคเงินสร้างรั้วแต่เขียนป้ายของคุณ ขอบคุณ ตัวเองเนี่ยใหญ่จนอาจจะเข้าใจผิดว่าท่านบริจาคเงินสร้างตัวอาคารสถานที่ทั้งหมดด้วย ตัวอย่างนี้น่า ดูได้นะครับที่กำแพงรั้วสนามกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งสร้างโดยงบประมาณของรัฐ ของการกีฬาแห่งประเทศไทย ส่วนกำแพงรั้วรอบสนามเนี่ยสร้างโดยเงินบริจาคจากคุณบรรหารและคุณหญิงแจ่มใส โรงเรียนบรรหารแจ่มใส 1-7 ในสุพรรณบุรีก็เช่นกัน ก็สร้างโดยงบประมาณกระทรวงศึกษาธิการ ส่วนหนึ่งและเป็นส่วนใหญ่ มูลนิธิบรรหารแจ่มใสก็ ใจบุญครับบริจาคสมทบจำนวนหนึ่ง แต่ว่าคุณบรรหารกับคุณหญิงเนี่ยได้ชื่อโรงเรียนไปเต็มบริบูรณ์ เป็นโรงเรียนบรรหารแจ่มใส 1 2 3 4 5 6 7 โรงเรียนสามชุกรัตนโภคารามของผม ครั้งหนึ่งนะครับผมเรียนที่โรงเรียนนี้นะครับทราบมีข่าวลือนะทราบว่า ข่าวลือบอกว่ามีความพยายามจะขอเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบรรหารแจ่มใส 8 โดยแลกกับการบริจาคที่ดินทำสนามฟุตบอล ให้กับโรงเรียนของผมอันนี้ ผมกับเพื่อนๆก็ขวางกันอย่างเหนียวแน่น ก็ยังคอยอยู่ว่าจะมีร่างกฎหมายฉบับใดที่ผ่านเข้ามาให้ผมได้มีโอกาสแปรยติเรื่องการตั้งชื่ออาคารสถานที่สาธารณะต่างๆบ้าง ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภาครบ6ปีแล้วก็ไม่มีโอกาส พิจารณากฎหมายแบบนี้เพราะว่าเราเสนอกฎหมายเองไม่ได้นะครับเราเป็นสมาชิกวุฒิสภา ต้องเป็นสส ว่าในใจคิดว่าเมืองไทยน่าจะมีกฎหมายห้ามเอาชื่อบุคคล ขึ้นป้าย แสดงความเป็นผู้บริจาคหรือความเป็นเจ้าของ จนกว่าท้องถิ่นจะเห็นด้วย คือไม่ใช่ห้ามเด็ดขาดถ้ามีกฎหมายนะครับให้อบต.อบจ.เนี่ยเป็นคนตัดสิน แล้วอาจจะมีเงื่อนไขรายละเอียดบอกว่าถ้าจะเอาชื่อขึ้นป้ายต้องบริจาคกี่เปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมดนะหรือว่าถึงไม่บริจาคแต่เป็นบุคคลที่มีคุณงามความดีในประวัติศาสตร์ของตำบลหมู่บ้าน ก็เอาชื่อขึ้นได้อันนี้แล้วแต่อบต.อบจ.ผมคิดว่าน่าจะมีกฎหมายแบบนั้นนะครับ แต่ถ้า ไม่มีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่บางคนเห็นด้วยบางคนไม่เห็นด้วยก็ได้ถ้าเอาชื่อใครขึ้นป้ายใหญ่ๆนะครับ โอเคครับ คุณบรรหารก็บอกผมว่า ผมไปพบท่านนะครับที่ออฟฟิศของท่านที่บางขุนพรหม ท่านบอกผมว่าจะไม่ช่วยผมเลยในการที่ผมจะลงสมัครสวสุพรรณ เพราะคุณบรรหารจัดคนของท่านไว้ครบ3คนแล้ว ผมก็บอกท่านว่าที่มาพบเนี้ยไม่ได้ต้องการให้ช่วยอะไรนะครับที่มาพบเนี้ยก็เพื่อจะ มาตามที่ท่านต้องการให้มาพบ มาเพื่ออยากรู้ว่าท่านจะมีเรื่องอะไรที่ต้องการพูดกับผมเพื่อทราบเจตนาของท่านแล้วว่าต้องการบอกให้ผมรู้ว่าผมไม่ควรสมัครผมก็บอกท่านไปว่า ท่านแทรกแซงการเลือกตั้งแบบนี้นะมันผิดรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคุณบรรหารเนี่ยเป็นกำลังสำคัญนะครับประเทศไทยต้องขอบคุณเพราะท่านมีคุณูปการสูงในการริเริ่มจัดให้มีการร่างรัฐธรรมนูญ ปี 2540 คือคุณบรรหารนี่แหละนะ เป็นผู้ริเริ่มการปฏิรูปการเมือง แก้ไขรัฐธรรมนูญเดิมมาตรา 211 เพื่อให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร1ครั้งแรกเลย มาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งหมดแล้วก็เกิดสวมาจากการเลือกตั้งโดยตรงนี่คุณบรรหารเป็นคนทำนะครับ มีพระคุณต่อการปฏิรูปการเมืองมากแต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับ 2540 เนี่ยถูกยึดอำนาจฉีกทิ้งไปแล้วอันนี้ก็น่าเสียดายแต่ว่าประวัติคุณความดีของคุณบรรหารตรงนี้ไม่หายไปไหนอยู่ที่เดิม แต่เมื่อมาได้คุยกันผมก็กราบเรียนท่านไปบอกว่า มันอาจจะไม่ใช่การปฏิรูปการเมืองที่คาดหวังคุณบรรหารบอกว่าท่านก็ไม่อยากทำ ไม่อยากแทรกแซงไม่อยากจัดคนแล้วก็ช่วยให้คนได้รับเลือกตั้งในสุพรรณบุรี แต่มันจำเป็นต้องทำเพราะว่าพรรคการเมืองอื่นเขาก็ทำทางนั้น ทำกันทุกจังหวัดคุณบรรหารบอกผมคุณสมเกียรติเขาทำกันทั้งนั้น แล้วเราสุพรรณเราไม่ทำเราก็แย่ดีนะประมาณนั้นนะครับผมก็เข้าใจท่านนะครับ คุณบรรหารบอกเขาทำกันทั่วประเทศพรรคการเมืองอื่นเขาแทรกแซงการเลือกตั้งสวทุกจังหวัด เราไม่ทำคนอื่นก็ทำอยู่ดี ถ้าเราไม่ทำที่สุพรรณคนอื่นที่สุพรรณเขาก็ทำนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า คุณทักษิณก็แทรกแซง ในจังหวัดสุพรรณบุรีแข่งกับคุณบรรหาร จึงเข้าใจเลยคุณบรรหารเนี่ยต้อง ทำไม่งั้นคนของคุณทักษิณชนะหมดมันก็ไม่ได้ ผมหวานอมขมกลืนนะครับผมผู้สมัครอิสระก็เลยบอกท่าน บรรหารไปว่า ผม จะขอลงสมัครนะจะฝืนใจท่านนิดนึงจะขอลงสมัคร แต่ว่าเพียงอยากจะรู้ว่าจะแพ้ท่านกี่คะแนนเท่านั้นเองดังที่เล่าไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ความที่คุณบรรหารเป็นผู้ที่ ไม่มีวันจะยอมแพ้ใครทางการเมืองโดยเฉพาะในจังหวัดสุพรรณบุรีของท่านนะครับ คนอื่น จะมาเอาไปจากท่านไม่ได้สุพรรณบุรีเนี่ยไม่ว่าท่านจะต้องยกเลิกกระบวนการคิดแบบปฏิรูปการเมืองไปบางส่วนก็ตาม ตราบใดที่สุพรรณบุรียังจงรักภักดีต่อ ท่านอยู่ท่านก็จะมีความสุข มีเพื่อนชาวสุพรรณที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งบอกผมว่าสุพรรณบุรีเป็นของคุณบรรหาร เขาจะไปลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาแบบผมก็คงแพ้ และผมก็คงไม่รอด เป็นคนสุพรรณแม้จะก่อร่างสร้างตัวจนมีชื่อเสียงระดับชาติแค่ไหนเพียงใดกลับสุพรรณชาวสุพรรณ เข้าก็ไม่ต้อนรับ ถ้าหากคุณบรรหารสั่งไม่ให้ต้อนรับเพื่อนผมคนนั้นบอกเตือนไว้นะครับ ผมเคยชวนศาสตราจารย์ดร.กมลทองธรรมชาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับอดีตเจ้านายผมคณบดีคณะรัฐศาสตร์จุฬา เคยชวนอาจารย์กมลให้ลงสมัครด้วยท่านก็บอกว่าไม่มีทางได้รับเลือกอ่ะเพราะเชื่อว่าคุณบรรหารจะสั่งให้ขวาง นึกถึงความรู้สึกของคณบดีเก่าเลือดสุพรรณของผมแล้วผมก็สบายใจเพราะคุณบรรหารยังมีเมตตาต่อผมนะ การพูดคุยกันที่บริษัทของท่านที่บางขุนพรหมวันนั้นเป็นมิตรไมตรีเหมือนน้ากับหลาน คุณบรรหารก็จะช่วยดูแลผมถ้าผมไม่ลงสมัครนะครับคุณบรรหารบอกว่า ผมจะไม่ช่วย บอกผมนะครับบอกอ้าวสมเกียรติ ถ้าสมเกียรติจะลงสมัคร ขอแล้วไม่ยอมจะลงสมัครคุณบรรหารบอกอย่างนี้ครับ น่ารักมากเลยบอก ถ้างั้นผมปล่อยนะสมเกียรติ ผมจะไม่ช่วย และจะไม่ขัดขวาง เชิญคุณสมเกียรติตามสบาย <laughs> ผมก็ บอกท่านว่าผมรู้ดีนะว่าคะแนนมีอยู่ประมาณ 20,000 คะแนนเท่านั้นที่อำเภอสามชุกเป็นหลักนะครับ ผมจะคำนวณคะแนนได้นะครับเวลาลงเลือกตั้ง ผมบอกท่านว่าผมรู้ดีว่าคะแนนผมมีประมาณ 20,000 เท่านั้นที่สามชุกเป็นหลัก แถมนิดหน่อยที่ศรีประจันและเดิมบางนางบวช มี3อำเภอที่ใกล้ๆกันและอาจจะมีเพื่อนอยู่เพื่อนนักเรียนนะครับเรียนอยู่ด้วยนะ ศรีประจันเดิมบางนางบวชสามชุก3อำเภอ <laughs> คือถ้าไปอู่ทองดอนเจดีไกลปืนเที่ยง ด่านช้างอะไรพวกนี้ผมจะไม่รู้จักใครเลยน้อยมากเลยครับนั้นผมจะไปได้คะแนนอย่างไรนะครับผมก็บอกท่านไปว่า ผมคงได้ประมาณ 20,000 ครับท่าน ผมแพ้ท่านแน่นอนไม่มีทางติดที่1ใน3สวสุพรรณบุรีแน่ ผมจากคุณบรรหารออกมาด้วยความรู้สึกสบายใจ ว่าได้เข้าพบน้าบรรหารตามที่เพื่อนขอร้องไว้ ซึ่งก็ทำให้ได้รู้จักคุณบรรหารดีขึ้น เข้าใจท่านมากขึ้น แล้วก็ไม่มีอคติอะไรนะครับ การได้พูดคุยกันได้เข้าใจปมปัญหาข้อขัดข้องของท่าน และความเห็นของท่านเพราะฉะนั้นก็ในที่สุดผมก็ออกมาจากออฟฟิศ ของคุณบรรหารที่บางขุนพรหมด้วยความเคารพตัวผมเองมากขึ้นและเคารพตัวคุณบรรหารมากขึ้นแล้วก็แยกย้ายกันไป ความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา สุพรรณบุรีในวันที่ 4 มีนาคม 2543 ของผมที่ผมคาดว่าจะมาถึงในเร็ววันนั้นนะครับ คือหมายว่าออกจากออฟฟิศคุณบรรหารผมก็รู้เลยว่า แพ้แน่ๆเพราะคุณบรรหารไม่ช่วยแต่อาจจะมีโอกาสได้คะแนนดีขึ้นกว่า 20,000 ไม่เสียเกียรติ <laughs> ลูกสามชุกเพราะว่าท่านบอกท่านจะไม่ขวางนะถ้าไม่ขวางเนี่ยผมอาจจะได้ 20,000 กว่านะแต่ถ้าขวาง ผมอาจจะได้10,000 เดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านคือถ้าท่านบอกว่าไงก็ตามนั้นนะครับ ต้องเชื่อตามนั้นไม่ขวางไม่หนุน ก็ ผมก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดแพ้ เสียเงิน 22,000 นะค่าสมัครค่าถ่ายรูปค่าเดินทางไปสมัครอะไรพวกนี้ครับ แล้วถ้าผลมาอย่างไรผมก็ถือว่าเป็นผลงานวิจัยทางรัฐศาสตร์ภาคสนามชิ้นยอด เก็บเอามาเขียนบันทึกความทรงจำได้นะอย่างทรงคุณค่าให้ลูกหลานสุพรรณได้อ่านให้เจ็บใจเล่น คนสุพรรณต่างหากที่จะเจ็บปวด หากรู้จักคิดถึงศักดิ์ศรีตนเองและรู้จักคุณค่าของการปฏิรูปการเมืองที่จะมีต่อวิถีชีวิตตน ผมอุตส่าห์ร่ำเรียนเขียนอ่านทำงานสร้างตัวแสวงหาโอกาสช่วยสร้างประเทศชาติมาจนถึงเพียงนี้ จะทุจริตประพฤติมิชอบให้ตัวเองร่ำรวยก็ไม่เคยทำนะ ไอ้ที่ผมทุจริตประพฤติมิชอบให้คนอื่นร่ำรวยนั้นก็ พอมีบ้างแต่ไม่บอกนะ ชาวสุพรรณถ้าไม่เลือกผมให้เป็นสมาชิกวุฒิสภาก็น่าเสียดายไม่เลือกก็อย่าเลือกไม่ให้เป็นก็ไม่เป็น <laughs> วันนี้ก็จะจบตอนที่2ของ เรื่อง แนะนำตัวอย่างไรให้เป็นสวนะขออภัยที่ยืดยาวแต่ว่าอ่านตามที่เขียนแล้วเดี๋ยวตอนหน้าจะมาสรุปจบเอาเป็น3ตอนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของบทความโดยผมสมเกียรติอ่อนวิมลจากหนังสือ แนะนำตัวอย่างไรได้เป็นสวนะจากการเป็นสวเมื่อ รัฐธรรมนูญบอกให้เลือกตั้งโดยตรงในปี 2543 นะแล้วหลังจากนั้นก็มีหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะกลับมาคุยต่อนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ต่อสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ นั่นคือในบริบทของสมเกียรติอ่อนวิมลสวัสดีครับ